น่าจะสอนกังฟูให้พวกเราบ้าง
เออ
ไว้ป้องกันตัว
ใช่สอนให้ไหม
การเป็นกังฟูอ่ะมันไม่ยาก แต่การที่จะระงับจิตใจเนี่ยมันยาก เดี๋ยวเป็นกังฟูพวกนี้ก็ไปเป็นอันธพาล ตีหัวหมาด่าหัวแมว ว่าไม่อยากสอนให้หรอก
สอนไม่ได้เหรอ
อยากเป็นกังฟูอ่ะ
เฮ้ย
เอา
ไอ้ฟองไอ้ฟองไอ้ฟองฟอง เป็นไรบอกจะตายแล้วเว้ยแปะดูไอ้บองดิ
ไอ้ปองมันไม่ตายเพราะโดนอักมันหรอก มันจะตายเพราะข้าวในปากมึงเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเต็มไม่บอกเลยไอ้เหี้ยเรื่องนี้ใครจะแดกเข้าไปลงอ่ะ แม่งเอ้ย มึงตื่นเต้นอะไรนักหนาเนี่ย
ตื่นเต้นอะไรเราดูดินี่มาดูดิ
ไอ้ปอง มึงไปกัดกับใครมาเนี่ย
มันถูกพวกแก๊งบางประกอบเรนเจอร์มันยำมา
อีกแล้ว
แปะ สอนวิชาให้พวกผมเถอะ
เออใช่
ผมจะไปล้างแค้น
ใช่
ช่วยสอนผมหน่อยนะ เอาไป ไปสอนวิชาให้ผมหน่อย
เฮ้ย วิชาไม่ใช่อยากจะสอนก็สอนกันง่ายๆเราต้องรู้ธาตุแท้นิสัยของลูกศิษย์แต่ละคนด้วย เดี๋ยวเกิดเอาไปหรือเราไปเป็นอันธพาลใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกมันก็ไม่ดี เข้าใจไหมเนี่ยไม่ใช่ไม่อยากสอน
นึกว่าสงสารลูกหมาลูกแมวมันจะให้มันเห่าอย่างเดียวหรือไงให้มันมีวิชาติดตัวมั่งก็ยังดีนะเอาไว้ติดตัวก็ตายตามตัวไปเปล่าๆเห็นไหมเนี่ยมันถูกรังแกมาอย่างเงี้ยยังหมูยังหมา
อาแปะ จะช่วยสอนผมไหมเนี่ย ช่วยบอกพวกผมหน่อยหรือเปล่า ผมบอกแล้ว
มึงจะบอกอะไร กินแค่กล่องกินก่อนแล้วค่อยพูด
กินก่อน